สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสองนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีทรงเปิดงานวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายนนี้ภายใต้แนวคิดพระบารมีเกริกก้องล่าสู่ผืนนาข้าวไทยผสานเกษตรแนวใหม่ชาวนาไทยยั่งยืนเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีต่อข้าวและชาวนาไทยตลอดจนให้ประชาชนรำลึกถึงความสำคัญของข้าวในฐานะพืชหล่อเลี้ยงชีวิตคนไทยมาอย่างยาวนานรวมทั้งเชิดชูเกียรติชาวนาไทยและถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีที่ใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวยกระดับคุณภาพความต้องการของตลาดที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในการนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่เกษตรกรสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และผู้สนับสนุนการจัดงานพร้อมมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม จากนั้นทอดพระเนตรเทศกาลอาทินิทรรศการเชิดชูเกียรติและการแสดงผลงานเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินิทรรศการเทิดพระเกียรติสิบพันข้าวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาที่กรมการข้าวได้รับรองพันธุ์ข้าวเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ พันประกอบด้วยข้าวขาวพื้นแข็งข้าวหอมไทยข้าวเหนียวข้าวญี่ปุ่นและข้าวสาลีนวัตกรรมอารักขาข้าวเพื่อสนับสนุนการผลิตข้าวแบบปลอดภัยเป็นการจัดการระบบนิเวศให้เป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของศัตรูธรรมชาติช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการควบคุมแมลงศัตรูข้าวโดยชีววิธีและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว นิทรรศการเมล็ดพันธุ์ข้าวไทยสู่ความภูมิใจในพื้นนานิทรรศการเชื่อมโยงเครือข่ายชาวนาไทยสู่เกษตรสมัยใหม่พัฒนาข้าวไทยอย่างยั่งยืนนิทรรศการเทคโนโลยีดิจิทัลด้านข้าวและชาวนาและนิทรรศการทำนารักโลกรักสิ่งแวดล้อมสู่การผลิตข้าวอย่างยั่งยืน คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติสืบเนื่องจากวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระประเมนมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทรงหว่านข้าวในแปลงนาของมหาวิทยาลัยจึงนับเป็นโอกาสอันเป็นมงคลแก่กิจการข้าวไทย
ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศพระลานพระราชวังดุสิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมในนามรัฐบาลและประสบนิกรชาวไทยกล่าวถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนและจิตอาสาเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงินกระทงดอกไม้และธูปเทียนแพไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริทุกพื้นที่ทั่วประเทศตลอดจนพัฒนาอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ของราษฎรจากหัตถศิลป์ภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยทรงส่งเสริมศิลปาชีพอันเป็นการดำรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store